มื้อนี้ก็สิพามาคั่วหนูเนาะ คั่วหนูนี่แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน ร้อยสูตรพันสูตรก็ว่ากันไปเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ หัวใจหลักสำคัญก็คือกัญชา หลังที่เราคั่วเครื่องเสร็จแล้วแม่นบ่ เราก็ใส่เครื่องปรุงเลยตามใจชอบ น้ำมันหอย รสดี เกลือ ชูรส ก็ว่ากันไป แล้วแต่ความชอบเนาะ แล้วก็ละ เสร็จแล้วเราก็เอาหนูลงไปคั่วเครื่องให้น้ำมันออก ให้มันหอมๆ ดับกลิ่นคาวมัน คั่วจนว่า จนมันสิหอมพู้นล่ะ จนมันสิแซ่บพู้นล่ะ จนมันสิสุก แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไป คั่วใส่กันให้มันหอม แล้วก็เติมน้ำจักหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้หม้อ เราก็คั่วจนว่าพู้นล่ะ คนจนว่าพู้นล่ะ หอม สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็เติมอีก ชานี่ขาดบ่ได้เลย เพราะว่ามันเพิ่มความเสียงหัวเราะ <laughs> สุดท้ายเราก็จวด แนวจวดนี่ขาดบ่ได้เด้อ เหล้าขาวสี่สิบดีกรีนี่ อ่า กุ๊กเพิ่นว่าเป็นใดล่ะกุ๊ก สุดยอดเพิ่นว่า มันก็ โอ้ย ก็แน่นอนนี่ล่ะ แนวขาดบ่ได้ก็บักสองซาวอุบลนี่ล่ะ